Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่ร้านจอเจริญค้าวัสดุก่อสร้าง และเราตอนนี้ก็อยู่กันที่ Pumpkin Corner by จอเจริญการค้าวัสดุก่อสร้าง มีทั้งประแจ แปรงทาสี ตลับเมตร สว่านไร้สาย เครื่องมือโรตารี่ต้อง Pumpkin กล่องเครื่องมือ multi-stack จุได้เยอะเคลื่อนย้ายสะดวก
ช็อปเครื่องมือช่างได้ง่ายที่ Pumpkin Corner อาณาจักรสินค้าเครื่องมือช่างที่ครบครันให้ทุกท่านได้เลือกซื้อ หาซื้อได้ง่ายมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทย การันตีด้วยคุณภาพและมาตรฐาน พร้อมทีมงานที่ชำนาญเครื่องมือช่าง ให้คำปรึกษาและให้บริการหลังการขายที่ได้มาตรฐาน
แล้วอย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะ ที่ Pumpkin Corner by จอเจริญการค้าวัสดุก่อสร้างค่ะ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง